เอา เอา
ป้าจะเล่นของป้าเด็ก
เอาก็ เอา
หืม ขาดาด้า ขาดาด้า
เอาทอดดอก เด็กมันบริบอลประดันเด้อ
คือมันเป็นมันก็ยังโดด
เอาเดี๋ยวเขาจะนั่งดูเด้อ
สวัสดีค่ะเอาอีกแล้ว
นั่งดูอีกแกะ โอ้
ก็
จะมาเท่าไหร่
ไม่ได้ค่ะ
เขามีหน้าที่ไปซื้อมาแล้วไง
มานะภาษาไป
เร็วทำนะ ทำงานทำงานทำงาน
เอาดาด้า ดาด้าต้องขึ้นไปแกะนะ
งานทำงานทำงาน
เอาคือวางซาน
ดาด้าต้องขึ้นไปแกะเชือกข้างบนนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องขึ้นนี่ดาด้าเก่งอยู่แล้ว
โอ้ขึ้นภูเขาบ่อยอยู่แล้วบอก
ดูซะบ้างไผ่เป็นไผ่นะทำงานนะทำงานนะ
ต้นไม้สูงขนาดไหนค่อยบอกเคยย่าน
ป้า
ไหนเดี๋ยวเขาจะดู
หันให้หน่อยนะครูจ๋า
แต่ก็ว่า ได้ได้ได้เดี๋ยววางตำแหน่งให้
ไอ้ ประดาพุทธลักษาครับแค่เอาเนี่ยมันหกเลยประดาเลย
ขาไขว่คุณได้พี่น้องเจ้าเบิ้ง
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นดอกเลยมัน
อ๋อ
ขาไขว่เลย
จ้าจ้า รับปากไว้ก่อนนะค่อยๆทำ
ดอกบานตื้นเจ้าน่ะมันแก่แล้วเก็บหมากไปนะ
อ๋อเก็บไว้อยู่แล้วลุง
นี่แถวนี้นะ
เดี๋ยวมันก็หล่นอยู่แถวนี้นะมันก็จะนั่ง
เอ๊เป็นหยังคืออันนี้เนาะ
บอกเก็บออกพอยังไงมันต้องทำเป็นทางเดินไงมันอยู่ในทางเดินเนี่ยรอเอาหมากมันเฉยๆด้วยนี่
หืม
เก็บไว้เวลาเดือนหน้าฝนลงแล้วเราก็ต้อง เอาไปบานเนี่ย
พอแล้วยันมันจะเลื่อนเลื่อนลงมานี่โทรศัพท์แหมเป็นโอ้ย
ไม้นะมันออกแซมดอกเนาะ ดอกมันจะออกแซม ทำนะทำนะหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
โอ้ไม่ได้เด้อเฮ้ย เอาลงแล้วเรื่องมันละไม่ได้มันเสียกล้องเฮาใช่ป่ะ
ระวังเหล็กมันไหลนะถ้าแก้เราจับดีๆนะย่าชี้จับด้วยพระ
กล้องใครตรงนั้นนะกล้องใครอ่ะ
กล้องเฮานี่แหละ
ป้าจับด้วย
กล้องย่าชินะ
แก้ไหมตรงนี้นะแก้ไหม
แกชิ
แก
ว่ามันไหลเด้ ข่อยรับบ่ไหวได้แต่มันไหล
ก็เอา ลงทีละเส้นนะมันจะไหลครืดๆๆนะ
แต่มันไหลนี่ข่อยรับบ่ไหวเด้ข่อยลบอย่างเดียวได้
ไม่เป็นไรกล้องย่าชิโดนคนเดียว
กล้องประดานู่นแหละไปเอาออกมาแล้วได้นี่
นี่มาทางหนูนี่ปลอดภัย
โอ้กล้องเราพ้นใช่ไหม
ฮะ
ดาด้าเต็มเลย
ของพี่ของคาของพี่นะเท่าไหร่4 บวก 4เป็น8ใช่ไหม80,000เท่านั้นไม่เป็นไรพี่ปะติ๋วกิ้วกิ้ว
เราก็จะถอยห่างอีกนิดนะ
แกะยังไง
ใครเป็นคนมัด
หืม
ถึงเวลาเนาะ
เรียกให้เขามาแกะ
พนักงานเขาเลยเนาะ
ค่อย ไปค้นเหล็กมาหมวกคุณเบี้ยวมาแล้วพวกเจ้าต้องทำบ้าง
ทำให้เบี้ยวอยู่เมื่อกี้นี้
ลุงเก่ง
เอา
เห็นอยู่เนาะเห็นจังสิเนาะ
นะไปขนเหล็กขึ้นคนเดียวจนได้
แต่ทำมันเบี้ยวเพิ่มไงมันเบี้ยวอยู่แล้ว
<laughs>
เห็นไหมคนสั่งการเขาก็ต้องนั่งอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าว่าอีกชั่วโมงนึงก็ไม่เสร็จหรอกถ้าเป็นอย่างนี้นะ
ไปนั่งรอเหล็กเหล็กมันไหลลงเหรอลุงมานั่งตรงนี้
สั่งการบ่นี่โอ้
ฮะ
แล้วเหล็กมันก็
ทำแบบนี้คนสั่งการ
พรุดขึ้นมา
ไหน
นั่นแหละ
ใครจะซัดลงมา
เหล็กนั่นแหละ
โอ้ยมันไม่ได้ซัดลงมาได้ง่ายๆนะเหล็กนั่นนะ
มัน
มันไม่
คำว่าเหล็กไหลเคยได้ยิน
หนักเลย
อ๋ออันนั้นเหล็กอันนั้นเหล็กไหลอันนี้เหล็กไหล เอาลงเหล็กไหล ไอ้ปูเอาลงเลยปูแป๊บเดียวไอ้ปูน่ะมันยกอ่ะ
เออปุ๊แข็งแรงอยู่แล้วแป๊บเดียว
มันไม่พอกำลังมันหรอก
โอ้ยเมื่อกี้คอยเต้นหลายเพลงคนละเมื่อยละ
แม่นบอก
คอยได้หลายช็อตแล้วเมื่อกี้
เป็น TikTok
เต้นหลายเพลงแล้วบอก
เล่น TikTok
บอก
เต้น TikTok แล้วเมื่อกี้
นึกว่าสองเพื่อนเขาทำอะไรมีแต่หมออยู่
เออเงียบกิ๊บไม่ออกมาที่โดม
เอาเร็วๆทีละเส้นทีละเส้นนะ
ทีละเส้นทีละเส้น
ไหลมาทีละเส้นนะ
เอ
ปู
อดาด้า
ปูเข้ามา เป็นนะดาด้าขึ้นไปเหยียบดีๆขึ้นไปเหยียบดีๆขึ้นไปเหยียบดีๆ
เออ
คือไปแป๊บเดียวไหมนะ
เอ๊ะรถไถกี่กาบวะ
ไม่เกะกะแล้ว
รถไทยก็ลาดแล้วคนบอก
เออแม่นเถอะ
ไม่เกะกะแล้วอ่ะเอาตัว
ฮะ
นั่นแหละ
เออไม่เกะกะไม่เกะกะ
ไม่ต้องเกะกะไม่ต้อง
ไปไปสองคน
เอาไปเอามา
เออทีละสองคนทีละสองคนเพื่อน
มา
เดี๋ยวเขาจะเอารถไถออกนะเขาจะถอยนะเขาจะถอย
โอ้ย
เอารถไถออกเขาจะถอยออกหมดเลยแถวนั้นนะขากงขากล้องเกะกะรถไถเขา
อ่ะ ไป
แดดไทยบาทแต่ก็ยา เวลาใจเย็นๆ
เดี๋ยวก็จะให้กำลังใจนะ
จ้า
คิดเลยย่าคิดเลย
ไปเลย
ต้องมาอยู่ใกล้ๆ
เพิ่นจะมา
อย่าเลยเฮ้ย
กัน
มันบอกคนละรุ่นได้รถนะนะ
ย่าต้องเข้ามาทางนี้ย่ามาเข้ามาทางค่อยอีก
ว่ายังไง
โว้ยผู้ละสินก็ได้ออกนี้ ลิกพอ2 โล ตับหัวท่ายังไม่สิแล้วเดี๋ยวคนละเส้นเลย
เออแม่ แม่แล้ว
คนละเส้นคนละเส้นโอ้ยขี่แดะเถอะเนาะสุดเนาะ
บ่
อาจารย์ไม่คิดแบกเองเลยยังมาพูดพี่กูมายังมาผิดยังมา
ลุงใช่ไหมได้ 8 นาที
มันสิเกิน8
ผิด
นาทีพุ่นเอากันละแล้วเนี่ยมันชั่วโมงนึงพุ่นน่ะมันสิแล้วนั่นน่ะ
ว้าย
เอาเหล็กบางก่อนเด้อเอาเหล็กบาง1.5ก่อน ตัวนั้นเหล็กดำไอ้สีดำมันเป็นเหล็กหนา
สีดำเป็นเหล็กหนา
มันมีสองแบบ
เบื้องแน่หันน่ะของอ่ะน่ะหันน่ะ
เฮ้ย ลุงแข็งแรงเอาโลด
เต้นไปโลด
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงเด้อไม่ใช่ห้องน้ำชายเด้อเด้อ
ไปนั่นแหละมัน
ระวังจะปล่อยจับแน่นๆจับแน่นๆอย่าปล่อยเหล็กนี้ ทำไม เข้าวางเลยท้องเพลงท้องเพลงอะย่าที่เนื้อ
เล็บมันหนาเขานะ
โอ้ยมันก็แตกมันก็บุ้มคือกันเด้ กระแทกแรงๆเหล็กกระแทกเหล็กอะยิ่งแดดอากาศร้อนๆเนี่ย
งาม
เด็กก็นอนมาลุง แดดร้อนเด็กก็อ่อน
ใช่มัน 1.5 มันร้อนมันก็บู๊บงั้นเขาจะไปหลอมทำไมเขาก็เรียกหลอมเหล็กเนาะ เอาเทินขึ้น มันมี2 ขนาดเอาเทินขึ้น อย่างละ14 เส้น
อย่างละ14เส้น
เดี๋ยวก็ต้องต่อเหล็กก่อนจะได้เอามาไว้ต่อมัน เดี๋ยวล่มๆค่อยต่อมันล็อก
โอ้โอ้โอ้สองสี่
เหล็กน้ำหมดทีนี้นะ เหล็กบางมาแล้วหนักหนักกว่าเดิมทีนี้นะ เฮ้ยเทละเซนเทละเซน
มันไหลไปได้ลุงมันไหล
ไม่ก็บอกว่าเทละเซนเทละเซนย้ายดิไหม
มันใจร้อนมันอยากลงเอง
อ้าวมารับ
เล็กหนา
บอกทีละเส้นทีละเส้น
โอ้ยเล็กหนาจน
หนาตัวนี้แยกต่างหากเลยอย่า
มันหนักเลย
โอ้
ระวังท้ายรถเขาได้นะ
หนักก็เก้าแล้วมันหนักแล้วมัน
โอ้ เจ้ามีปัญญาซื้ออยู่บ่รถนะไหม
โอ้ยไปสองเสร็จแล้วบัดนี้ ได้อยู่แต่เป็นมินน้อยก็ยังได้
โอ้
มินน้อยก็ยังสองขั้นสามขั้นแล้ว
พระเจ้าเห็นแล้วปัจจุบันคอยใส่ซอวอยแล้วเนาะ
ผมมีน้อยมีกี่คัน
มินน้อยมีสามคันถูก ลูกเสียไปสองเลยบอกมันหนักเลย
โอ้ย จิ๊บจิ๊บ เจ้าเห็นกี่แบะโพดน้ำได้ชีแล้ว
ป้าบอกอีแบกเอาไปก่อนโลด
เออแยกต่างหากเด้อสีเทาเด้อ
เอาแยกต่างหาก
เหล็กมันไม่ได้นะโถเจ้าทำมั่วสุดๆ เบิร์เส้นเดียวตลอด
หนักเลย เร็ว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 เสือ
นับเป็นการไปเลยผู้เดียวนะ ยกให้ดูแล้วสองเส้นก็เบาๆเอง
แล้วลูกเจ้าสองบอก
งานใดกี่แล้วที่เจ้าเห็นแบบนั้นได้ดิ งานรับเหมาข่อยงานรับเหมาได้นี่นะ เป็นงานที่เป็นผู้รับเหมานี่แม่
ไอ้นี่งาน รายวัน
งานรายวัน
เออ
งานรายวัน
ของเรางานทุกวัน
ค่อยเฮ็ดงานรายวัน
เหมาไม่ไหว
บอกเห็นงานผู้รับเหมานี่แม่มันจะบ่เมื่อย
สวแรงไม่สู้ว่ะเอ้ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
แต่งานอะไรวะน่ะค่อยๆยกกูน่ะเล็กเส้นเดียวสองคนสามคน
เอาไม่ไหวนะลุงคนเดียว
โอ้
เอาเอาเอา
มาป้าได้บ้าน เฮ้ย
เย้
เฮ้
สำเร็จแล้
แล้วย้อนผู้รับเหมานี่ล่ะ
ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
อย่าเพิ่งจบคลิปอย่าเพิ่งจบคลิป
อะไรอะไรอะไรมีข่าวดีอะไร
มา หันมาทางนี้หันมาทางนี้เห็นองค์ปู่แล้วเอากล้องมา
ฮะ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  เห็นองค์ปู่ด้วย
เออ
โทษ ให้มันหนักนี่มือวะนั่นน่ะ
เอากล้องมาย่าชิ ป้าใส่บ้านด้วยเอากล้องมา
เสร็จแล้วนะคะยกเลย
มีข่าวดี
เอาลุง เอาเช็ดมือก่อน
เมื่อวานก็สีแดงซ้อนอีกแล้วเนี่ย
เนี่ยเอ๊ะ
เอ้ย มือมันหนาวอ่ะ
เสื้ออาบุญเสื้ออาบุญเนี่ยเอส
เช็ดมือจะได้รับตังค์
อืม
เบอร์นี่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 ถุงมือ
เสื้ออาบุญ
อืม
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
อันนี้เป็นเหล็กชุบกัลวาไนซ์มันจะเป็นอย่างนี้แล้วมันถ้าไม่ใส่ถุงมือ
อืม ครับ ปุ๊ดูให้พี่ นะผู้ใหญ่ใจดีนะฮะมอบ เงินร่วมสมทบทุนทำ ห้องน้ำนะครับ
ครับ
คุณเมโลนี่นะครับ FC ผู้ใหญ่ใจบุญขาประจำของเรานะฮะ
ครับผม
2,000 บาท แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามอีก500 บาทนะทั้งหมดก็
ครับผม
2,500 นะครับผม
ครับผ่านเสือพาไปนะครับ
ครับ
อนุโมทนาสาธุครับ
อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
คุณเมโลนี่กับ
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
ผู้ใหญ่ดีไม่ประสงค์จะออกนามนะ
ครับผม
ครับขออนุโมทนาสาธุกับบุญนะครับ
ครับ
เราจะทำตามวัตถุประสงค์เพราะว่าตอนนี้วันนี้ไปรับ
ค่ะขอบคุณ
คำนวณเหล็กได้ประมาณนี้อย่างละ14เส้นก่อนนะครับไม่
พอแล้วมัน
อืม
อยากให้เหล็กเหลือเยอะนะครับถ้าขาดนิดหน่อยก็ไปเพิ่ม
ครับ
ก็เจอแล้วเหล็กกล่อง
ไม่พอก็เพิ่ม
ไม่ขีดที่เป็นเหล็กแปรนะครับซื้อมาแล้ว15เส้นแต่ก็ยัง ไม่รู้จะพอถ้าไม่พอก็ไปซื้อเพิ่ม
ครับผม
นะครับก็จะประหยัดงบให้ได้มากที่สุด
ครับผม
เพราะว่ายังมี
สาครจน
ส่วนที่เป็นชักโครกเนาะ
อืม
เมื่อเช้าก็คุยกับ FC ผ่านไลฟ์แล้วว่า ห้องน้ำจะมี3แบบ มีแบบชักโครกสัก7ห้อง
อืม
แล้วก็แบบนั่งยองๆสัก2ห้อง
ครับ
แล้วก็ชักโครก ให้กับเด็กอีกห้องหนึ่ง
อ๋อครับ
อีกแบบนึงก็คือสำหรับคนพิการ
อ๋อ
เพิ่มเข้ามา
ครับผม
อาจจะเหลือชักโครก6ที่ชักโครก7ก็คือจะมีห้องคนพิการ1ห้องก็คือเป็นชักโครกแบบ
อ่า
ผู้ใหญ่
ครับ
7ห้อง
ครับผม
แต่เป็นสำหรับคนพิการ1ห้อง ทั้ง10ห้องครบประมาณนี้นะครับ
ครับผม
โอเคค่ะ
FC ท่านใดที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ควรจะเป็นอย่างที่พูด ที่ลุงช่างพูดไหมนะครับเมื่อเช้าก็ซาวเสียงดูแล้ว บอกว่าเอาประมาณนี้ตามนี้นะครับขอบคุณนะครับอนุโมทนาสาธุครับ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
การที่รับชมคลิปให้เหมือนเดิม